สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้บ่ทันได้ส่องเห็ดอยู่ครับมื้อนี้ก็เลยสิมาลองส่องเห็ดเบิ่งครับ ออกหากินกลางคืนเบิ่งเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมานครับ บ่ทันได้ส่องเห็ดปานใดเลยปีนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็ดละโงกเห็นแล้วครับ มื้อนี้อยู่ที่โนนทรายคือเก่านะครับเด้อ อยู่ที่โนนทรายคือเก่า มื้อนี้ออกไปวันที่ 28 ตอนกลางคืนนะครับ มื้อนี้ไปตั้งแต่ตี 3 แต่ว่าก็บ่ค่อยมีปานใด ห่างๆ แต่ว่าพอได้เก็บหน่อยหนึ่งครับ อยากมืดแน่ครับพี่น้อง ทั้งเก็บทั้งส่องไฟครับ จักอีหยังมุนปุยเอาโลด แต่ว่ากลางคืนนี่ดอกจุ่มดีอยู่ครับกลางคืนครับ ตี 3 เพิ่นก็เริ่มจุ่มมาแน่จักหน่อย ออกห่างๆ แล้วเด้อครับพี่น้อง แต่พอได้แกงเน้น ได้แกงได้อยู่แกงหนึ่ง แต่ว่าบ่หลายนะครับ พอได้แกงครับ เริ่มออก สิออกสีห่างๆ แล้ว แต่ว่าดอกงามดีอยู่ครับ มากลางคืนครับ ส่องไฟเอานะครับ นี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกงามดีอยู่ครับ มืดแน่ครับจักหน่อยครับ ดอกกำลังจุ่มๆ ขึ้นมานะครับ กำลังงามนะครับ โอ้ กำลังไข่ กำลังแตกฟูไปวีออกมาตัวนี้ กำลังงามเลยครับ นี่ครับ ดอกบานหลงเหลือมาอยู่คือกันครับ สงสัยตอนนี้สิบานตั้งแต่เว็นแล้วนะครับ บานแล้วครับ ก็หายากกว่ากลางเว็นอยู่ครับ แต่ว่าดอกเพิ่นจะงามดีนะครับ นี่ครับ เห็ดละโงกครับ พอได้แกงหน่อยหนึ่งครับ ก็บ่ได้หลายปานใดครับ มันสิออกห่างๆ แน่แล้วครับ แต่ว่าคนหาก็หลายคือกันแหละครับ ช่วงนี้ครับ ต่างคนต่างหาครับ ผู้ใดตาดีก็หมานนะครับ นี่ครับ ดินทรายนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายเห็ดละโงกเขาสิชอบออกดินทรายนะครับ ดินทราย แต่แม่นในโพนจะเป็นตีนโพนนะครับ นี่ดินทรายครับ กลางกอหญ้านะหมู่นี่ล่ะ บ่ฮกนะครับ เห็ดละโงกสิออกบ่ฮก ออกเป็นแปนนะครับ เป็นแปนใกล้ๆ กอหญ้านี่ก็ นี่ครับกำลังจูมกำลังแกงแซ่บเลยครับส่ำนี้ครับ โอ้ตัวนี้ออกคู่เลยตัวนี้ ได้ยัก10คู่นี่ก็พอแกงแล้วครับ เหลืองอ้อยห้อยเลยครับ ปีนี้บ่ค่อยได้ไปเยี่ยงเห็ดครับหากินแต่กลางเว้น ก็เลยมาลองเบิ่งจัก มื้อหนึ่งเป็นจั่งใด แต่ว่าก็ใช้เวลาหลายคือกันครับเพื่อสิได้ ย่างจนเมื่อยคือกันแหละ นี่ครับพอดอกบานก็ เริ่มมีดอกบาน โอ้สัตว์ประหลาดมานำตัวนี้ ละโงกขาวครับ กำลังโผล่มันบาน พออีกแล้วครับเหลืองครับ ครับสำหรับท่านที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปแน่เด้อครับเด้อ สิได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปมาให้เบิ่งนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับเก็บเห็ดครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งจักมื้อใดสิพ้อบ่ฮู้ล่ะในรอบปี ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับเด้อ ครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ